วีชูกิจเกษมนั่นเองนะคะทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์พายนั่นเองนะว่าจะมีมุมมองอะไรแบบไหนอย่างไรในช่วงเวลานี้กับตลาดหุ้นไทยนะคะอ่ะพี่กวี standby แล้วล่ะ มาเดี๋ยวเราตามพี่กวี ส่วนหุ้นเมื่อเช้านี้นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหุ้น leasing นะ นะผลประกอบการออกมาดี เอ็ม ที ซี สวัสดิ์นะติดล้ออีออนนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังคุณกวีพูดถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้กันนะคะสวัสดีค่ะพี่กวีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างฮะหุ้นไทยในตอนนี้พี่กวีมีมุมมองอย่างไรคะ
ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเชียว <laughs> ค่อนข้างแข็งแกร่งเชียวนะครับ
<laughs>
คือหนึ่งสามห้าศูนย์เอาไม่ลงอ่ะเนาะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็
ค่ะ
rebound ขึ้นมา เมื่อวานก็ได้หนึ่งสามแปดศูนย์นักลงทุนต่างประเทศก็ซื้อนะครับ คือถ้าใครดูตัวเลข นักลงทุนต่างประเทศที่ซื้อในตลาดหุ้นเอเชีย ไม่น่าเชื่อนะ ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ซื้อตลาดหุ้นไทยเยอะสุดนะ นะครับ
ค่ะ
เห็นเงินบาทอ่อนเงินบาทอ่อนเนี่ย ซื้อหุ้นไทยเยอะมากเลย มันต้องมีอะไรบางอย่างเนาะ <laughs> ต้องมีอะไรบางอย่างที่ดีสำหรับตลาดหุ้นไทย พี่ว่าเราก็คงต้องมองด้วยความเป็นธรรมนะว่า ก่อนหน้าที่ หุ้นไทยเราจะดูแบบ เอ้ย ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเนี่ย แล้วก็ต่างประเทศกลับเข้ามาซื้อเนี่ย เป็นช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาขายอ่ะ เป็นเพราะว่าเราไปอิงกับเศรษฐกิจจีนค่อนข้างเยอะถูกไหม เราก็เคยคุยกันเนาะ จีนลงเราลงฮ่องกงลงเราลงนะครับ เพราะว่า เราไปผูกพันกับ กับทางเขาค่อนข้างเยอะในแง่ของเศรษฐกิจนะครับ เรายังไม่คุยเรื่องการเมืองในประเทศนะ อ่า พอเราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งตอนนี้มันไปสวนทางกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ เราเห็นได้ชัดเจนนะ พี เอ็ม ไอ นะครับ ดัชนีชี้วัดภาคการผลิต และก็ดัชนีชี้วัดภาคบริการของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ลงมาต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ เมื่อเดือน เมษาครับ ในขณะที่ ตัว พี เอ็ม ไอ ของจีนทั้งภาคการผลิต และก็ภาคบริการเนี่ยกลับปรับตัวขึ้นเกิน ห้าสิบ
ค่ะ
มัน มันคนละ มันคนละภาพกันเลยอ่ะ คนหนึ่งลงต่ำกว่า ห้าสิบ จีนเกินกว่า ห้าสิบ เพราะฉะนั้นมันก็แสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวของ เศรษฐกิจจีนค่อนข้าง ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ พอจีนเขาฟื้นตัวเนี่ยสิ่งที่เราได้รับทั้งโดยตรงและโดยอ้อม โดยตรงก็คือท่องเที่ยวกับส่งออกนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาทำให้เรามีความหวังว่า ช่วงจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยเราน่าจะได้อานิสงส์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนครับทั้งในเรื่องของการส่งออกและก็เรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราไป Company Visit แบงก์กรุงเทพนะครับแบงก์กรุงเทพบอกว่าคือแบงก์กรุงเทพนี่เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี
อืม
แต่แต่ผมว่าเขาก็มีเขาเขาก็มีข้อมูลของเขาอะนะ เพราะเขาเป็นแบงก์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ปรากฏว่าเขามองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้โตสามนะ ซึ่งสูงที่สุดนะ เพราะว่าของ
ตัวเลขเยอะที่สุดค่ะ
ตัวเลขสูงที่สุดครับ
อืม
สามจุดศูนย์
อืม
นี่ถือว่าสูงที่สุด ไม่รวม Digital Wallet ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปดูของเอ่อตัวกระทรวงการคลังเนี่ย กระทรวงการคลังให้เต็มที่
กด
สองจุดเจ็ด
ใช่
นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
สองจุดแปด อะไรประมาณนี้ครับ แต่ของ แบงก์กรุงเทพเนี่ยให้สาม แล้วเขาก็บอกว่าเขาเห็นภาพของการเติบโตของสินเชื่อในไตรมาสที่หนึ่งไม่แย่ ไม่แย่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็คาดหวังถึงการเติบโตของสินเชื่อได้ดีด้วยในช่วงที่เหลือของปี ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เออเราก็ต้องเชื่อนอกจากนอกจากนักวิชาการที่ออกมาคาดการณ์ทั้งธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงการคลัง หรือว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank เนี่ยเออเราฟังเอกชนบ้างก็ดีนะ <laughs> นะครับ เพราะเอกชนน่าจะเป็นคนที่เห็น ตัวเลข การเคลื่อนไหวของเงินได้ได้ได้ดีกว่าภาคภาคนักภาควินักวิชาการนะครับ แล้วเขามอง สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็
ค่ะ
อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้นะที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเราดูมีเสน่ห์นะครับ เพราะว่า ถ้ามองด้วยเหตุผลโอเค อันที่หนึ่งแหละคือท่องเที่ยวโดยตรงจากจีนนะครับ ท่องเที่ยวกับส่งออก โดยอ้อมก็คือประเทศในอาเซียนอื่นๆเนี่ยที่เขาได้ประโยชน์จากจีนด้วยเนี่ยเขาก็อาจจะส่งเสริมด้านการค้ากับประเทศไทยได้ดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ในส่วนของ ด้านอื่นๆ นอกจากจีนแล้วเนี่ยประเทศไทยเราก็จมอยู่กับการไม่มีงบประมาณเบิกจ่ายเกินกว่าจำเป็น โดยเฉพาะงบประมาณทางด้านงบประมาณของการลงทุนภาครัฐเนี่ยมันหายไปหกเดือน อย่างน้อยมันก็เข้ามาแล้วล่ะนะครับ เดือนพฤษภาคมมิถุนายนนะครับนั้นไตรมาสสองเศรษฐกิจเราก็จะดีขึ้นจากเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐจนถึงสิ้นปี
ค่ะ อืม
มันก็เป็นอีกหนึ่งน้ำหนักเข้ามาดูเหมือนหนึ่งว่าประเทศอื่นเนี่ยโดยเฉพาะประเทศ develop market แม้กระทั่งอีเวนต์ญี่ปุ่นเองนะครับญี่ปุ่นยุโรปนะครับ
อืมพัฒนาแล้วค่ะ
แล้วก็อเมริกาเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณภาพของการชะลอตัว นะครับ จากดอกเบี้ยที่เขาทรงตัวอยู่ในระดับสูง
อืม
การบริโภคเริ่มลดลง แต่ในขณะที่ทางฝั่งเอเชียของพวกเรา emerging market พวกจีน อาเซียน รวมถึงไทยด้วยเนี่ยกลับเห็นภาพของการฟื้นตัว นะครับ
ค่ะ
เราเห็นจีนใช่ไหมครับว่าเขาลดดอกเบี้ยมาก่อนหน้านี้ ในขณะที่อเมริกายังไม่ลดเลย ตอนนี้กลายเป็นมาว่าเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวเขาจะขึ้นดอกเบี้ยในขณะที่อเมริกาลดดอกเบี้ย บ้อนลองลองภาพถึงว่าถ้าจีนเราผ่านดอกเบี้ยเขาผ่านจุดต่ำสุดละเพราะเศรษฐกิจเขาเริ่ม rebound แล้วสมมติถ้าเขาจะปรับขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมา
ค่ะ
แล้วขณะที่อเมริกาลดดอกเบี้ย เงินมันก็จะเริ่มไหลเข้ามาใน emerging market ถูกไหม ในแง่ของในแง่ของความต่างของดอกเบี้ยที่ที่จะเริ่มแคบลงนะครับ ตรงนี้จุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าทำไมตลาดหุ้นในเอเชีย
ค่ะ
emerging market ถึงได้เริ่มมีน้ำมีนวลมากขึ้นในช่วงในช่วงนี้ แล้วเผอิญตลาดหุ้นไทยก็เป็นตลาดที่ค่อนข้าง defensive ค่อนข้าง value stock นะ ซี พี โอปตท
<chuckles> ค่ะ
บี บี แอล ซี พีเอ็น
คอนเสิร์ต
เอ โอ ที คือคือมันหุ้นแบบไม่
ค่ะ
growth อ่ะ แต่หุ้นไม่ตายอ่ะ แต่ไม่ growth อ่ะ มันมันก็อาจจะเหมาะกับสถานการณ์ตลาดหุ้นที่ยังไม่มีความ
อืม
ชัดเจนในหลาย ๆ เรื่องเนาะเรื่องความกังวลของเศรษฐกิจอเมริกาเรื่อง
ค่ะ
geopolitical นะครับก็อาจจะเป็นจุดที่
อืม
น่าสนใจทำไมต่างชาติถึงเริ่มกลับเข้ามาซื้อหุ้นไทยดังนั้น ผมก็ยังมองภาพในระยะอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้า
ค่ะค่ะ
น่าจะยังคงเป็นบวกนะครับ
อืม
ก็น่าจะกลับไปที่
ก็
หนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ
จุดได้ก็อีก ยี่สิบห้า จุดครับเป็นภาพเดิมที่เราเคยมองกันตอน หนึ่งสามห้าศูนย์นะมอนว่า เอานะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นต้องมีการเก็งกำไรกำไรไตรมาสสี่มันมันต้องมีอ่า
กัดฟันซื้อ <chuckles>
เอ็กซ์ ดี ต้องมีอะไรพวกนี้น่าจะกลับไป หนึ่งพันสี่ร้อย ได้นะอย่างน้อยมันก็มาครึ่งทางละ <laughs> นะครับ
โอ้โฮ จาก สัก พันสามร้อยห้าสิบ เนาะ
จ้ะ
อา แต่ต่าง ต่างชาติเพิ่งเข้ามาทยอยซื้อวัน สอง วันที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะ อืม
แต่ถ้าดูตัวเลขย้อนหลังเขาจะซื้อสลับสลับกันนะครับ ซื้อซื้อขายขายแต่แต่ถ้าเราดู
ค่ะๆอืม
net net ทั้งอาทิตย์นะครับเน็ตทั้งอาทิตย์ทั้งสองอาทิตย์นะครับเราเราเป็น net buy มากที่สุดในเอเชีย
อ๋อ ถ้าเทียบทั้งเอเชีย อืม
ใช่ครับทั้งเอเชียเลย อันนี้เป็นเรื่องที่
ทีนี้
เรื่องที่ดีเรื่องสังเกตสังเกตผมว่าว่าจริงๆผมเห็นตัวหลายตัวแปลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ๆ อืมเช่น
เราเราเราเห็นหุ้นที่ปันผลฟรีหลายตัวมากเลยนะครับ
อา
ฟรีหลายตัวมากเลยเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
กลุ่มแบงก์กลุ่มแบงก์อืม
ซี พี โอ ปันผลฟรีนะฮะ
อืม
ปันผลฟรีวันนี้เซ็นเทลปันผลฟรีนะครับ
อ๋อ
เออแล้วก่อนหน้านี้บี
ปันผลเยอะ
ดี เอ็ม เอส ก็ปันผลฟรีนะครับ
อา กลุ่มกรุงเทพค่ะ
ซีพีเอ็นก็ปันผลฟรีนะครับ
เซ็นทรัล
เออปัน
แล้วก็ตอนนี้มีพวก Leasing ใช่ไหมครับ ที่ ที่ประกาศขึ้นโชว์ปันผลที่
ใช่ตอนลิสซิ่งก็ดีด้วยผลประกอบการติดล้อสวัสด์
อืม
เอ็ม ที ซี ก็น่าจะออกมาดี
จุดอ๋อ
เนี่ย earning กลายเป็นว่า
ค่ะ
earning ไม่ได้ไม่ได้แย่ Home Pro เนี่ยเห็นเห็นลงลงมาเนี่ยกลายเป็นว่า Home Pro กำไรก็ new high นะนะครับ
ค่ะๆ
เออคือผมว่าไม่ได้ไม่ bad อ่ะเอางี้แล้วกันผมว่าคือคือถ้าจะ bad ทุกคนก็รู้ไปแล้วแหละว่ามัน bad <laughs> เอาตอนนี้มันมีมันมันเริ่มมีอะไรที่เอ้ยมันจุดประกายความหวังแต่ข้อไม่ดีอันหนึ่งที่ที่ที่แต่แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับตลาดหุ้นโดยตรงนะครับแต่ข้อไม่ดีคือคือด้วยการที่บริษัทใหญ่ๆเขากำไรดีอ่ะนั่นหมายถึงว่าแต่เศรษฐกิจเราโตต่ำถูกไหมครับเศรษฐกิจเราโตไม่ดีแต่กำไรของบริษัทจด
<chuckles> ใช่พวกตัวเล็กตาย
แล้วตัวเล็กตายเนี่ย
อืม
คือคือ
ผูกขาดธุรกิจเปล่า
นี่คือที่มาว่า
<laughs>
มันมันต้องช่วยนะเราอย่าไปบอกว่าใครผูกขาด
ค่ะๆอะฮะ
เพราะตอนนี้มันมันไปต่อไม่ได้เราเราจะช่วยยังไงคือ
อะฮะ ค่ะ
คือก็ฝากรัฐบาลไว้นิดนึงคือห้าแสนล้านเนี่ยถ้าเรากระจายกันดีๆนะ Digital Wallet เนี่ยกระจายกันดีๆเนี่ยเราน่าจะเอาสัก
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปช่วย เอส เอ็ม อี นะเพราะตอนนี้มันกระจายมากเกินไปอืมกระจายมากคือกระจายประชากรห้าสิบกว่าล้านคนนะซึ่งผมคิดว่าอย่างเด็กอายุสิบหกอ่ะเขาไม่ต้องการเงินเอาไปซื้อมือถือหรือแท็บเล็ตหรอกนะเราไม่ควรที่จะให้เด็กมีความรู้สึกว่าได้เงินง่ายแล้วเอาเงินไปซื้อฟุ่มเฟือยของฟุ่มเฟือยอ่ะคือคือผมอาจจะโดนเด็กด่านะ
ให้เงินหมุน อืม อืม
แต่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 ผมอยากจะ
อ่ะฟังฟัง เดี๋ยวนี้กลัวนะเดี๋ยวพูดอะไรไม่ดีเดี๋ยวโดนเด็กมันด่าเอาเออ
เออเดี๋ยวเด็กด่าอย่างเงี้ยแต่แต่
เออจะไปแนะนำมันเลย
คือผมในฐานะคนวางแต่คนวางนโยบายก็ต้องยอมโดนด่าแล้วอะคือเด็กอายุสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อืม ค่ะ
ถึงแม้กระทั่งอีเวนต์ยังเรียนหนังสือในปริญญาตรีอยู่เนี่ย คือความรู้สึกผมผมว่าเขาไม่ควรได้รับเงิน ในในแง่ของการที่เพราะว่าเด็กพวกนี้เวลาเอาเงินไปเนี่ยเขาก็จะซื้อของที่มันแบบ มันอาจจะไม่ได้ generate ให้เกิด เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตไม่ได้บอกว่าผู้ใหญ่จะดีกว่านะเพียงแตู่
กินชาบ
เออ คือเราก็ไม่คือ
<chuckles> กินชาบูเด็ก
นี่คือคือแต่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 ถ้าเรามองในองค์รวมคือตอนนี้ เอส เอ็ม อี เรากำลังมีปัญหาเราสู้เอาเงินก้อนตรงเนี้ยที่เราให้เราเพิ่มขึ้นเป็นอายุยี่สิบสองหรือว่าอายุยี่สิบห้าได้ไหมอ่ะแล้ว แล้วไอ้เงินตรงส่วนนี้เราเอาไปช่วย เอส เอ็ม อี ได้หรือเปล่า
ไม่ได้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 
ผมก็ยังฝากกันว่าเพราะ final คือคือนโยบายมันยังไม่ final นะมอนคือ
อืมไม่ได้ไม่ได้
คือฝากเอาไว้คือหลายๆเสียงคือผมเสียงผมอาจจะผิดก็ได้นะมอน แล้วมันก็อาจจะเขาอาจจะถูกก็ได้แต่แค่แค่ฝากไว้เป็นคอมเมนต์แล้วกันเนาะสำหรับ
อ่า ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้เด็กเด็กเขามีอิทธิพลนะในพลังโซเชียลอ่ะ
จ้ะ ไม่ไม่ ไม่ไม่เด็กเด็กมีอิทธิพลจริงๆเพราะสุดท้ายเด็ก
โอ้สิบหกสิบแปดขวบไม่ได้
คือเด็กกลุ่มนี้พอเราอายุเก้าสิบแปดสิบอะเด็กกลุ่มนี้คือผู้บริหารประเทศ
เนี่ยสามสิบอ่าสามสิบสี่สิบอืม
อืมเด็กเด็กเด็กกลุ่มนี้คือเด็กที่เป็นผู้บริหารประเทศเด็กกลุ่มนี้คือเราต้องฝากอนาคตไว้กับเขาอันนี้
ค่ะ อ่า
ผมยอมรับอนาคตจะดีไม่ดีก็อยู่
ให้เงินเขาไปก่อนให้เงินเขาไปเถอะ
<laughs> จะไม่จำเป็นต้องตอนนี้เพียงแต่ว่าเราก็ฝากอนาคตไว้กับเขาแหละเนาะเออแต่
ค่ะค่ะ
กลับมาที่หุ้นของเรานะครับหุ้นที่
เชิญค่ะแนะนำอ่ะ
ผมเชื่อว่าหุ้นที่ คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเฮ้ย บี บี แอล อ่ะน่าสนใจ
อ๋อแต่
นะครับ
เค-แบงก์มานะ
อ่า ใช่แต่ตอนนี้ บี บี แอล เริ่มมาแล้วมอนเห็นปะ
ค่ะ
อ่าผมว่า บีบีแอล
มาช้า
เนี่ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาทีหลัง <laughs> คือผมว่าผมว่ามีโอกาสได้เห็นหนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์ขึ้นไปหนึ่งสี่ห้า
<laughs>
บี บีแอล
ค่ะ
อ่าเซ็นเทลวันนี้ได้ปันผลฟรีไปแล้ว นะครับผมคิดว่าเซ็นเทลก็ยังน่าสนใจ
แนะน
ซี พี เอ็น น่าสนใจ
ำอืม
อ่า ที ยู ขึ้นไปแล้วนะครับ
อืม
อ่ากลุ่มโชคข้อดีของตลาดหุ้นไทยคืออะไรรู้ไหมรอบนี้คือมันขึ้นยกแผง
ค่ะ อืม
คือ ไอ ซี ที ก็ขึ้น Property ก็ขึ้นธนาคารก็ขึ้น อืมมันแล้วก็ค้าปลีกโรงแรมโรงพยาบาลคือมันขึ้นทั้งแผงซึ่งผมผมชอบนะผมชอบการขึ้นยกแผงแบบนี้เมื่อวานนี้หุ้นห้าตัวที่อยู่ใน top five อะครับ คนละกลุ่มเลยนะ คนละกลุ่มเลย บี ดี เอ็ม เอส ซี พี โอ True คือมัน
อืม
บี บี แอล คือมันคนละกลุ่มหมดเลยอะ <laughs> มันไม่มีกลุ่มเดียวกันเลยอะ แสดงว่ามัน across across the board ในแง่ของการขึ้นคือต่างชาติเวลาเขาซื้อเขาซื้อ index นะเขาไม่ได้ซื้อหุ้นรายตัวเขาก็จะซื้อหุ้นใหญ่ๆดังนั้น ในแบงก์ใหญ่ในใหญ่เนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยสภาพคล่องดีที่สุดก็ต้องเป็นแบงก์แล้วแบงก์ใหญ่ก็ต้องเป็น บี บี แอล โอ้โหก็คิดว่าถ้าฝรั่งยังคง net buy อยู่อาจจะมี net sell บ้างบางช่วงแต่ถ้าเขายัง net buy อยู่เนี่ยผมคิดว่าตัวใหญ่ๆอ่ะจะได้ประโยชน์เมื่อวานจริงๆ ซี พี โอ ก็ฟรี เอ็กซ์ ดี ใช่ไหมมันก็ยังขึ้นอยู่เนี่ยสมมติว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าเหตุผลนี้แหละที่ที่เขาซื้อพอหลุดหลุด เอ็กซ์ ดี ปุ๊บเขาไม่เขาไม่อยากได้ เอ็กซ์ ดี ไงเขาก็ซื้อหลัง เอ็กซ์ ดี ดังนั้นผมว่า บี บี แอล เนี่ยก็ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วนะครับ บี บี แอล ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะที่จะเก็งกำไรได้ทะลุหนึ่งสี่ศูนย์แนวต้านหนึ่งสี่น่าจะหนึ่งสี่ห้าสำหรับ บี บี แอล ฝากเอาไว้
ค่ะ
นะครับ
โอเค เยี่ยมเลยนะฮะ
โอเค
ก็มองทิศมองทางแบบที่พี่กวีฉายภาพตั้งแต่ตอนต้นแล้วเนาะว่าภาพเป็นนี้มันตึ๊ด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 แล้วก็ภาพต่อไปจะเป็นเช่นไรด้วยคอนเซปต์ว่าตลาดหุ้นไทยยังมีข้อดีในเรื่องราวของการกระจายขึ้น
อืม
ตอนนี้มันกระจายขึ้นทุกกลุ่มนั่นเอง โดยเฉพาะตัวใหญ่อ่ะ
ครับ อืม
แล้วเราจะเก็บทันไหมฮะ
อ่ะก็เป็นรายตัวไปแล้วกันนะที่ยังไม่ขึ้นกองอยู่กองที่กองอยู่ข้างล่างมี
ค่ะค่ะ อืม
Centel มี ซี พี เอ็น มี วี บี แอล ที่กองข้างล่างที่ยังไม่วิ่งขึ้นมาว่า
ค่ะ
K-Bank เค ทีบีเอส
เอสเอ็ม เอ
ซี บี ขึ้นไปแล้วนะครับเอาเอาตัวที่พื้นฐานดีๆและกองอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวก็จะแม้กระทั่ง
อ๋อ
เอ โอ ที อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวก็น่าจะค่อยๆทยอยคือพอใกล้ๆใกล้ๆขาสุดท้ายของขาปิดอะครับมันจะลากหุ้นที่
ค่ะ
underperform ในกลุ่มเดียวกันขึ้นไปนะครับ
ค่ะ แล้วพวกสื่อสารนะฮะ Advanced True
สื่อสารวิ่งขึ้นไปแล้วอะอย่าง Advance แต่พวกนี้ Advance True มันวิ่งขึ้นไปละเราก็ไม่อยากจะให้ไป
ค่ะอ่าอ่า True อ่า
follow buy เพราะว่าว่าเหมือนข่าวดีรับไปละเราจะไปตามข่าวดีก็ก็ไม่ได้แต่ว่ามันต้องมี
ตาม อ่า อ่า อ่า
insight ก่อนแล้วล่ะว่า <laughs> มันดีนะครับอือฮึ
ค่ะได้ค่ะอ่ะรายละเอียดต่างๆสำหรับนักลงทุนที่สนใจเรื่องราวของการลงทุนแบบนี้อย่างนี้กับคุณกวีนะฮะก็กับทางด้านบริษัทหลักทรัพย์พายทีมเอแปด
จ้ะ ครับ
ลอง
จ้ะ
ติดต่อติดตามเข้าไปนะ
ได้ครับ
อ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นข้อมูลความรู้ทางด้านหุ้นที่ต่างในช่วงสัปดาห์ละครั้งกับคุณกวีนั่นเองนะคะนักลงทุนทางด้านบริษัทหลักทรัพย์พายอ่ะก็ทีม เอ แปด ส่งมาให้กับทางด้านหุ้นทิมตานั่นเองนะฮะ